มาที่นี่
มาต่อกันค่ะ ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านดยุกตอนที่ 14 เรื่องที่เธอสงสัยเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม เฉยๆน่ะ ฉันต้องยึดติดและร้องไห้ให้กับคนที่จำไม่ได้ด้วยเหรอ ฉันไม่จมลึกอยู่กับอดีตหรอกนะ ฉันนึกถึงแต่อนาคต
ปล่อยผ้ามันดีนะ ข้างที่ฉันก่อน
เท่านั้นแหละ ทำไม เพราะแบบนั้นเธอถึงเหมือนฉันมากกว่า เรจีน่ายังไงล่ะ โล่งอกไปทีเพราะมันหมายความว่าฉันไม่ได้ซื่อบื้อ ฉันอยากเจอคุณครูโคนี่กับเพื่อนๆ พวกเขาอาศัยอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ก่อตั้งขึ้นในเขตแดนโบเลโอทิส ถ้าอากาศดีขึ้นแล้วฉันจะพาไปก็แล้วกัน จริงนะ สัญญาแล้วนะลุง ว่าแต่ ลุงไม่ยุ่งเหรอ ช่วงนี้ไม่เห็นลุงทำงานเลยน่ะ อย่ากินของว่างหกเลอะเทอะสิ กินเลอะขนาดไหนถึงต้องใส่ผ้ากันเปื้อนไว้แบบนั้นกันนะ แฟชั่นของเลโอเนียวันนี้
ทำไมกัน
นี่มันชุดต่างหาก ชุดเวี
เล่นมาเจ้าของ
ยน เว้ยนะ เธอทำของว่างหกเลอะเทอะทุกครั้งที่เธอกินแม้แต่เมื่อกี้ก็ด้วย แถมน้ำลายไหลอีก มันก็แค่ครั้งเดียวเอง ต่อให้ฉันฝังฟอจนหมดปากฉันก็ไม่กินหกเลอะเทอะเหมือนเธอนะ นี่ลุงอยากจะเอาชนะฉันให้ได้เลยใช่ไหม เป็นเรื่องที่ดีออกที่เธอได้ดูและเรียนรู้จากพ่อที่เทพแบบนี้นะ มีอะไรให้ดูให้เรียนรู้ด้วยรึไง เดี๋ยวอีกไม่นานฉันก็จะไปอยู่บ้านน่ะสิ หึ ทำไม มันเป็นช่วงที่สัตว์ปีศาจล่อเล่ คำว่าล่อเล่มันไม่หยาบเกินไปสำหรับเด็กหรอ รู้ไว้ด้วยนะลุง โชคดีแค่ไหนที่ฉันไม่ใช่เด็กธรรมดาๆน่ะ เธอก็รู้ไว้ด้วยว่าเธอโชคดีแค่ไหนที่ฉันไม่ใช่พ่อธรรมดาๆน่ะ เขตแดนโบเลโอทิสมีสัตว์ปีศาจอยู่มากมายจนได้ชื่อว่าเป็นรังของสัตว์ปีศาจเลยล่ะ <laughs> เหมือนหิมะหยุดตก ฉันต้องเป็นคนนำหน่วยอัศวินไปล่าสัตว์ปีศาจให้มีจำนวนลดลง กำลังเอาริบบิ้นออก ตากันด้วย เอาล่ะ หันหลังหน่อย ถ้าสภาพอากาศดีการกำจัดสัตว์ปีศาจก็จะเสร็จไว แต่ถ้าระหว่างนั้นมีลมพัดแรงก็จะกำจัดได้ค่อนข้างลำบาก เพราะมนุษย์ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศมากกว่าปีศาจน่ะ ไว้คราวหน้าฉันจะพาเธอไปก็แล้วกัน นี่ ที่นั้นเหรอ ทำไมต้องพาฉันไปด้วยล่ะ เพราะว่าเธอเป็นญาติของฉันน่ะสิ ที่ฉันพาเธอมาเพราะคิดถึงเรื่องนั้นแต่แรกแล้วนะ ตาลุงนี่ก็ใช้ชีวิตเกินไปจริงๆเลย จะไม่แต่งงานรึไง เลี้ยงลูกสนุกกว่าตั้งเยอะ เพราะตอนนั้นที่อยู่กับคุณลุงลูเฟย์สินะ คิกคิ ขืนเธอยังพูดเรื่องนั้นอีกละก็ ฉันจะเอาของว่างไปทิ้งให้หมด ลุงนี่ก็ล้อเล่นเอง ว้าว ขอบคุณค่ะ พี่สาว มาคิดดูแล้ว เธอใช้คำยกยอกับพวกคนรับใช้สินะ อืม แต่กลับพูดเป็นกันเองกับฉัน เป็นอะไรอีกล่ะ ให้ฉันพูดยกยอไหม ให้พูดไหมคะ อย่าเลย มันขัดหูขัดตา ช่างเถอะ เอาเป็นว่า แก้นิสัยที่ชอบพูดยกยอกับคนรับใช้ด้วยก็แล้วกัน อย่ารีบเลยน่า เวลาจะเยียวยาทุกอย่างเอง ขอหนังสือหน่อยค่ะ ไม่นะ เงินต่างหากที่จะเยียวยาทุกอย่าง เยียวยา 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 เมื่อกี้เยียวยา อ่านผิดก็ขอโทษนะ เจ็บคอมาก อ้อยเนาะ บ๊ายบาย มาต่อให้ใหม่เด้อ